ทุบเออ
ค่าน้ำมันรถ เดี๋ยวรถค่า ก็ถามแค่คนเดียวว่า รถหมด ถูกโดนบอลก่อน
ไวแสดงว่ามันกินเหล้ามากันเยอะ
ไอ้วันนั้นรถผมมาเดี๋ยวมันเตะคอนเนอร์วิ่งหมงเองด้วยอ่ะ ไปไปไป เตะคอนเนอร์แล้ววิ่งมงเองด้วยนะ
นั่นมันไม่กินเหล้าไง
อ้าว
ไอ้รู้
อ้าววงเวียนแน่ อ้าวไม่ตีโอ้โห เอาไอ้จังหวะเสียวแป๊บพอดีเลย สวัสดีครับ
ใจบอลห่างเกินเลย
ไม่ว่าอะไร
เออ
จะกลับ
เออ
โอ้ยเดียวเลย ขนาดพี่บอยยังหลุดแล้วอ่ะ ตายเลย โอ้ยเราดักเราดักนะเราดัก ได้แล้วหนึ่งครับ
แสดงว่าเด็กน้อย เอาเอาบอลลูกแดงขาวไปลูกนึงเนี่ย
นี่จ้ะสอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ห้าสอง
เนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อย
ว่าแล้ว
นึกว่าไม่รอดแล้วลูกแก ว่าแล้วต้องกลับ เอ้าที่หายแล้วลืม
เอาลืม
ลืมลืมครับเอายังไม่ได้ออกอีกเหรอผมนึกว่าออกไปตั้งนานแล้วนะ
ลืมลิงแล้วนะ
โดน
อืม
แต่สงกรานต์เลยถึงขนาดนี้เลยนะ
เออ
ทางบ้านเขายังเล่นอยู่เลย
มายังไง
จะมาอีกรอบ
โดนเดี๋ยวผมดัก
เอาแล้วยิงยิงนะ โอ้
โอ้
ย
แค่
ต้องไปคนนู้นนะ
แค่ไปแล้วลิงมาดักแล้ว
ครับ โอ้ได้แล้ว
โอ้โหแย่เลยเมื่อกี้
หัวเลย
ดูนะครับ
แต่ถ้ามาคนนู้นทันอยู่นะแก ไปเล่นแกมันร้อน
ลงมา
เป็นลมไป เบาเบาเบา
อู้
เฮ้ย
ลองดูเอาไม่ได้แล้ว
เออ
สามทีสามทีชาติอ่ะ
โอ้โห
รอดไป
ได้อยู่เออ
เอา
โอ้
อุ้ย
ย
เรื่องนะพี่
พอมัน
ให้อภัยอภัย
สองครั้งครึ่งนี่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันก็
ไม่
มันสองครั้งครึ่งไง
เอาสองครั้ง
เล่นเล่นเล่นมา
ตรงนั้นมันเป็นหินเหรอ
เฮ้ยเอายิงไหม ลูกอะไร
นี่โอ้ยเอาละเว้ยวันนี้
นี่ไง รถหลายวันเลย
หลายวันแล้ว
ยกยก ยกเลย
เอาไม่ได้เว้ย
โอ้โหโดนนี่เทพจริงๆ อุ้ยลูกเอ้ย
เล่นยากเล่นยาก โอ้ย สองคนมาแล้ว
แล้วลิงใหม่
จ่าพอแล้วเดี๋ยวจุกเลยนะ
เชิญเชิญ
เดี๋ยวฝนตกซะก่อนเดี๋ยวผมว่า
โอ้เมื่อวานว่าจะมาอยู่
เมื่อวานเมื่อวาน
ไม่ฝนตกหมด
ไม่ได้ไหม
อู้ย
ยกเที่ยว
ดักมุมเลย
เอาเร็วเอาไป
เฮ้ย
ก็รู้
โอ้ยมันเห็นชัดเจนอันนี้มันชัดเจนไหม
เกินแล้วมันเกินแล้ว
ตายแล้ว ไม่เป็นไรใช่ไหม ของพี่โดนกลางวงอะ
เดี๋ยวมา
มาแล้ว จับดีมากเลยพี่โดน
ขาแข็งแข็งนู่นดอกนู่นไปไหน
เออ อ่า
เอาช่วย
ช่
ช่วยเลย
ทำไมบอกเห็นอ้าอ้าเลย
นี่ไงนั่นแหละ
อ้าอ้าแล้วผมก็เลยไม่วิ่ง
เฮ้ยได้อยู่
รับแขน รับ
โอ้โหไปไหนนะ
ขาหลักไม่ดีขาหลักไม่ดี
เอา เอา
เร็วเร็ว
มาเลยมาเลยมา
เอาเอาหรือยัง
สามแล้ว
สาม
จะเอากี่ทีเดียว
ได้ยินเสียงแล้ว
ไก่เนี่ย
หูก็ดี
รับจานเสร็จแล้ว
ยกเลยยกเลย
เอา
เรียบร้อย
ดัดแปลงได้
เงิน
โอ้ย
นะ
โอ้ย
เล็กจะบอยวะ
มาแล้วทางนี้ โอ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้
เออ
โอ้ย ทางเดิม เอาเร็ว
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เฮ้ย โอ้โหปินอะ
นอกฝ่าด่านอรหันต์
มันข้ามเลยนะเนี่ย
ไหนยัง
เฮ้ยเบาเกินเฮ้ยไม่เหลือแล้ว
มันสามเนี่ยสองสอง โอ้ย
ชัดเจนหมด
โอ้
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
โดนเฮ้ยได้อยู่โอ้ย
อยู่มานานแล้วเล่นเลยไม่ต้องเป็นลิง
เออ ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร
ติดขาซ้ายดิ
เออ
มาฝั่งขวา
โอ้จริง
ตกใจเขานี่ตกจะแข้งมันเนี่ย
สวยครับโอ้ย
นี่
เออ
โอ้นึกว่าจะผ่าน
ช่วยเลย
รู้เนี่ย
ใช่จัน
ดูสงสารกันหน่อย แก่ๆแล้วพี่วัว
โดน
โอ้โห
อันตรายอันตราย
เอาใครดีเนี่ย
อันตราย
ซ้ายออกไง
โยมาโยมาแล้วมาแล้ว
นิ่งดีจังนิ่งดีจังเลย
สองตัวนั้น
นี่เป็นตัวเหรอนี่เป็นคน
โอ้โหไม่มีไปไม่มีไปอีกแล้ว เฮ้ย โอ้จับบอล
ตอนที่บอกเขาเล่นข่าว
ไล่เบสิกนะใช่ไหม
รู้ว่าคิวใครเป็นคิวใครนะ
เขาบ้านไหวไหมดู
โอ้โห
รู้แล้วนะ
อย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยม
ไม่มีอะไรกันในใจเปล่า
รู้กลางวง
ตายหาตายเลยพี่ เดี๋ยวคนไม่รู้กันนะ
ออฟออฟ
คิดว่าจะเล่นอยู่
เรียบร้อยเรียบร้อย
ได้เอาช่วยได้
โอ้โห พี่บอลไปตั้ง บอลไปตั้งนานไม่ไหน
ไปไปอ่ะเอาตัวนั้นเอาไปอ่ะมา
เออสองคน
บอลไปอย่างนานเลยนะ
ถือว่าประมาทร่วม
คนใดคนหนึ่งอะ
ประมาทร่วมกัน
จ่ายบอลโดยประมาท
โอ้โหนี่ไม่ประมาทหรอก
ไม่ประมาทตั้งใจ
ทำให้ผู้อื่นกลายเป็นลิง
ตั้งใจเลย
ฮึบ
เออ เออ
โอ้โห เฮ้ย
จ่ายบอลโดยเป็นลิง
โอ้ยออกมาแล้วเล่นเล่นไม่ออกแล้ว
แล้วสตาร์ทเอาไปเย็บแล้ว
คือคือไม่ดีครับเดี๋ยวรอ
ฮะโอ้
ยังไม่ดี
เหรอ เอาเปลี่ยนเพื่อนหน่อย
ครับน่าจะอย่างนั้น คือมัน มันเหมือนมันมัน นานแล้วมันไม่ใส่
โอ้ มันแตก
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไม่ดีเองไม่ดีเอง
มันแตกเหรอ
เมื่อวานที่โอ้
มันแบบว่าอย่างว่ามันของมัน
ไฟแดงอยู่อ่ะพอจะออกเสร็จปั๊บพอออกไปหน่อย
มันอยู่นานอ่ะ
มันสงกรานต์อ่ะ
เออ
ดับ โอ้แม่งดับดับ
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยโอ้โห
กำลังกำลังจะออก
ไปไปไป
มันมาข้างหลังเลยพี่
เอาลงไม่ได้
จ่อเลย ดับคาไฟแดงเลยน่ะได้ยินข่าวป่ะ เอาไปได้ยินนะ
ตรงกลาง
ดับดับคาไฟแดงเลยนะ
จะส่งไปนั่นอีก
ใครมีเนี่ย
เออไอ้ตรง ไปรษณีย์อ่ะ
เออที่บอกก็อย่างนี้ใช่
เออ เอ้าไปได้ยินข่าวเด้อ
อ๋อ
ดับคาไฟแดงเลยคาดว่าน้ำมันหมด
ใช่โห หายง่ายจังวะ ถ้ามันหมดเลยโอ้โหเยี่ยแม่ง เอออดนอนเออว่าไปเนี่ยทำงานดึก
เอาต่อเร็ว
ได้อยู่นะ
ไม่ต่อ แม่งจะหลุดเลยกูวะ
ลงมาหน่อย เมาหนักมาหลายวันแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงหลับอ่ะเย้ย มันกระจอกชิบหาย ซา ทำปารีสทำปาซ่าเลย
ต่อไปไม่น่าเกลียด
โอ้โหหลบ
โอ้ยโอ้โหติดลบ
อันนี้หลบหลบเป็นแค่หลบหลบ
มันออกก็ไม่ถึง
ได้
หลบว่า
ออกก็ไม่ถึงอย่างนี้นะ
ไม่ตรงหรือเปล่าหลบจะไปหลบ
บอลก็ออกไปไกลเกิน
ถ้ามือกลับจะออกเลย
หลบหลบว่าเขาเห็นกันทั้งสนามหลบว่า
เออเห็นมั้ย
โอ้ตายยังโดนหลบเฉยเลย
หลบดิบอลมามันสูงเกินอ่ะ
หลบซะ
หลบหลบเรียกหลบผม
มัน
บ้านผมเรียกว่าหลบไม่อย่างเงี้ย
มันต้องต้องหลบลิงอ่ะ
ไป
ได้
เฮ้ย
เนี่ย
เนี่ย
เออหลบ
เดี๋ยวไปไปโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ไปโดนด้วย
โอ้ย
อะไรไม่โดนด้วยโดน
ปึ๊บ
ยอด
ไม่โดนด้วยอ่ะ เขาแล้วเราขามร้องก่อนนะ โอ้โหเหี้ยมีคนอยู่วะตรงนั้น
โอ้โห
โอ้ตรงนั้นไม่มีใครอยู่ด้วย
ใจเย็นใจ
ถือว่าประมาทร่วมนะ
ไม่เราอ่ะ ฮะ
ส่งให้ตรงๆ
ของมาเกีย
เจไม่ตรงก็ไม่ตรง
เรียบร้อยเรียบร้อย โทษพี่โทษ ง่ายไปง่าย
พี่มันต้องยากอย่างนี้ที่เล่นบอลมาตั้งนานแล้ว
โอ้เอาธรรมดาพอแล้ววะ
ไม่ตรง
เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
งดงามมากเลยโย
บอลไม่เอาวะ
ใครเนี่ย
โอ้โหสวย
โอ้โห เป้รักกัน มาบอล
ขาอ่อน
โอ้ยโน่
ไม่ได้เฉยเลย
ไม่มาไม่มาโอ้
เดี๋ยวเว้ย
โยรู้เยอะอีกแล้ว
โอ้ยแล้วมันเป็นอะไรช่วงเนี้ย
ช่วงนี้ใจจังเลย
ขยับไป อ่าวันนี้กินได้กลับบ้านนะ
เดี๋ยวมันส่งมา
ก็บางโดดเลยก็มาตีซ้ายตีขวาเลยนะ
นี่เห็นปะ
ก่อนล้ม
มาแล้วมานี่มา
โอ้โห
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ยังไม่เจ้าประดาน
สมาชิกเหลือไม่ครบเหรอ
อยากแข่งเราอยู่บ้าน
น่าจะแฮงอยู่
ไปพูดก่อนไปออกเสียงก่อนนะ เขารู้เลย อย่าไปออกเสียง
อย่าอย่า อย่าจะจะผ่านผ่านเลยผ่านเลย
โอ้โหตายตายรอดรอด ใจ
โอ้โห
หายตาย เออต่อแล้วต่อแล้ว
อ้าว
ทำไม
กลิ้งมันตีน
ทำไม
เขา
ตาย
เขาหมั่นไส้ตอนเล่นท่าเดี๋ยวเขาเลยจับผิดเลย
เรื่องมันไม่กิ้งไหลจริงจริง
บอลมันกลิ้ง
มันกิ้งโดนจริงจริงเหรอ เดี๋ยวไม่ละเอียดนี่นี่
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว ตายแล้ว นี่กับตายเดียวอีกว่า
สองลูกรู้ไหมโดนไปโดนนะ
เออ
เออล็อก
เดี๋ยวจะพายาก
โอ้โห
โอ้ยหรอก
ที่ไม่ดีอะ
พี่
โอ้ยเหนื่อย
ที่ไม่ดี
ล้ามาเลย
ที่ไม่ดีตรงเนี้ย
ล้าวิ่งเลยล้าเลยวะ
ฝั่งนี้ไม่ค่อยเป็นเลย
เฮ้ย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 
เหนื่อยแล้ว
โอ้โหเจ็บเท้าเจ็บเลย
นี่ไม่ได้แล้วนี่ไม่
ยังไงวะนี่ไม่ได้
ตรงหรือเปล่า
โอ้โหสวัสดี
ตั้งแต่ตรงนี้ลิงก็บล็อกแสดงว่า
โอ้
ไม่ได้แล้ว
โอ้ยเราเออเล่นแต่ขอไป
พี่เกาอะ
โอ้โห
สี่ห้าหกเจ็ด
ทุ่มเท หลอกด้วยสายตา
เอาเอา
เออต่อไป
ไม่ยาวยาว
โทษครับโทษครับ
โอ้โหเอาตายตรงนี้อีก เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่
มายกมือเร็วๆครับ
เรียบร้อย
โอ้ย
รับผิดชอบไหม
ไม่ใช่ปัญหา
มาอีกแล้ว
โอ้โห
เอาเอาเอาสิเอาแต่แต่คนต่างเหนื่อยแล้วตอนนี้ ผมเหนื่อยกว่าพี่อีก
เนี่ยครับ มันไม่เล่นเนี่ย
อะไรวะ
อีกแล้ว
อุ้ยขาดเหนื่อยเว้ย
อาจารย์ยังไม่เหนื่อยไปเข้าไปก่อน
ปวดฉี่
เอาเยอะจะไปรดน้ำต้นไม้อีกแล้ว
อุ้ยเตะดินหรือเตะกู
เสื้อไม่ต้องแจกแล้ววะ
ต้องแจกหรอกเปลือง เก็บก่อนเก็บไว้
เก็บไว้ก่อน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้คนน้อยใส่ถอดก็ได้ แต่ทางร้อน
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
อ๋อเดี๋ยวนี้มึงเป็นพนักงานซัก
พนักงานซัก
เดี๋ยวนี้เลื่อนตำแหน่ง
เอาใส่เลย
โอ้ยอย่าค่อยใส่คนมันมีน้อยถอดดีกว่าสบายใจ
เลื่อนตำแหน่งเหรอ
เลื่อนตำแหน่งแล้ว
ไม่ที่มันจะให้ใส่เพราะอะไรมันขี้เกียจเอากลับ
โอ้โหยี่สิบนาที